สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel บอสหนิงส่งออกตลาด อี ยู นะคะ วันนี้บอสหนิงจะมาให้ใน สี่ หลักการนะคะ ที่คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนทำธุรกิจนั่นเองค่ะ ในยุคนี้อย่างที่ทุกคนรู้ดีนะคะ ว่าตอนนี้กำลังมีเทรนด์ที่เรียกว่า Marketing เอออห่อหมกนะคะ หรือว่า Marketing แต่ละมือแต่ละ day นะคะกำลังเป็นอะไรที่นิยมกันมากๆเลย แต่บอสหนิงเชื่อว่าทุกคนรู้ดีแหละนะคะว่า Marketing เอออห่อหมกมันก็คือการทำตามกันนั่นแหละ อย่างเช่นเราไปเช็คอินที่ไหนอ่ะคนก็แห่ไปนี่อ่ะอย่างเช่นตอนนั้นมันมีเทรนด์ในเรื่องของเอ่อทุเรียนที่เคลือบไปด้วยทองคำอ่ะเออนะคะเอ่อโอ้โหตอนนั้นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยก็แห่กันไปซื้อนะคะ ทุเรียนอ่ะที่เอ่อเคลือบด้วยทองคำเปลวอะเนาะนะคะ ก็ไปรีวิวแล้วก็ไปซื้อมากินกันนะคะ เช็คอินที่ไหนคนดังไปที่ไหนนะคะ ก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าแฟนคลับตามไปที่นั่น อันนี้เขาเรียกว่าเอออหอหมกการทำตามๆกันนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูเนี่ยนะว่าอะไรที่เราเหมาะกับการก๊อปปี้แล้วก็ทำตามนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือใครคือคนที่จะจ่ายเงินให้กับเรา แน่นอนแหละว่าใครนะคะคือคนที่จะมาซื้อสินค้าของเรา ใครคือคนที่จะมายอมจ่ายเออนะคะ ในผลิตภัณฑ์นะคะล็อตแรกของเราเนี่ยนะคะ หรือจะมาจ่ายเงินให้กับเราเป็นเจ้าแรกนะคะ กลุ่มแรกๆเนี่ยนะคะ คือใครคุณต้องรู้ให้ได้ซะก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นการที่เราเอาเงินหลักแสนหลักหมื่นนะคะ หรือว่าเงินหลักล้านเนี่ยไปทำธุรกิจแล้วก็ไปผลิตสินค้าออกมานั่งรอสินค้า คาดหวังว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรายิงแอดอ่านะคะ สินค้าเรามันดีมันตอบโจทย์เนาะแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด เดี๋ยวเรายิงแอดเดี๋ยวมันก็ขายได้แป๊บๆมันก็โต ซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากนะคะ ในยุคที่มีการแข่งขันแบบดุเดือดแบบนี้ บางทีเราอาจจะไม่มีในเรื่องของ บัตเจตนะคะ มากพอในการแข่งขันกับเจ้าใหญ่ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนี้สำคัญเลยให้ list ออกมาให้ได้นะคะ ว่าใครคือคนที่จะจ่ายเงินให้กับเรา ข้อที่สองนะคะ ธุรกิจของคุณจะทำเงินได้ยังไง แน่นอนแล้วค่ะว่าการที่เราจะทำธุรกิจเนี่ย คุณต้องรู้ก่อนว่าธุรกิจของคุณจะทำเงินให้กับคุณได้อย่างไร ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะยาว คุณต้องมีการวางแผนนะคะ แล้วก็ต้องมีสเต็ปในการทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ และที่สำคัญสามารถที่จะชี้วัดผลงานได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าคิดเองเออเอง แล้วก็เออเขาเรียกอะไรเจ๊งเองแบบนี้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเรามีทุนจำกัดใช่ไหมคะ เป็นช่วงไหนที่มันเป็นจังหวะของการลงทุนเพิ่มนะคะ หรือว่าเป็นจังหวะไหนที่เราควรชะลอนะคะ แล้วก็ คงคุณภาพนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ยืดระยะเวลานะคะในการดึงฐานลูกค้าไว้ก่อน จะต้องมี step ในการทำงาน และคุณต้องรู้จังหวะในการเล่นในการถอยในการลุก สิ่งเหล่านี้ต้องไปทำการบ้านเยอะๆนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเงินทุนเยอะๆเนี่ยนะคะ ไปทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอย่าลืมนะหนึ่งธุรกิจ ถ้าคุณสามารถรู้ได้ว่าธุรกิจของคุณจะทำเงินได้อย่างไร คุณอาจจะทำเพียงแค่หนึ่งอย่าง แต่ช่องทางของการเพิ่มรายได้ ไม่ว่าจะเป็น บี ทู บี บี ทู ซี ซี ทู ซี อะไรเหล่านี้นะคะ มันก็สามารถเกิดขึ้นได้อยู่ที่ว่าความ create ของแต่ละคน ข้อที่สาม นี่คือสิ่งที่บอสหนิงเคยพูดไว้เสมอว่าต้องสร้างแบรนด์ ถ้าในจังหวะที่คุณไม่ได้รู้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ทำข้อที่สามก่อนเลยค่ะ สร้างแบรนด์ไว้ก่อนเลยนะคะ แบรนด์ก็อย่างที่บอสหนิงทำนี่แหละนะคะ คุณมีเวลาคุณก็ทำ แต่จริงๆแล้วคุณต้องจัดเวลาในการสร้างแบรนด์นะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราไม่มีแบรนด์เนี่ย การขายสินค้ามันจะยากมากๆเลย ไม่ว่าใครๆก็อยากจะซื้อสินค้ากับคนที่เขาไว้ใจแล้วก็คุ้นเคย คุณต้องสร้างภาพจำแล้วก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือสร้างความไว้วางใจ มีความคุ้นเคย มีความคุ้นชินเนาะกับฐานแฟนของตัวเอง ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะเป็นกัลยาณมิตรกับคุณ อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ อยากจะเป็น แฟนคลับกับคุณด้วยวิธีการทำคอนเทนต์ที่เป็นการแลกเปลี่ยนประโยชน์ซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นการเริ่มต้นในการทำธุรกิจแบบศูนย์บาทนะคะ ในการสร้างแบรนด์เนาะ อันนี้บอสหนิงแนะนำให้คุณทำเป็นอันดับแรกนะคะ ควบคู่กับการทำ checklist ข้อที่หนึ่งและก็ข้อที่สอง ที่สำคัญนะคะ การสร้างแบรนด์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ลูกค้าเฉพาะลูกค้าที่จะมาซื้อสินค้าของเรา แต่คุณอาจจะได้เพิ่มในเรื่องของการต่อยอดไอเดียนะคะ จากการ increase นะคะ ซึ่งเป็นการแยกธุรกิจของคุณไม่ว่าจะเป็นด้านการบริการต่างๆนะคะ ที่จะเป็นรายได้เพิ่มนะคะ เข้ามาจากการขายสินค้าได้ด้วยนะคะ อย่างของบอสหนิงเนี่ยทำธุรกิจส่งออกก็จริง เราขายแฟรนไชส์ร้านค้าไทยก็จริง แต่สิ่งที่เราเพิ่มมากกว่านั้นก็คือในเรื่องของการบริการนะคะ การให้คำปรึกษาในเรื่องของการ เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ การให้ความรู้หรือว่าการมีคอร์สให้โรงเรียนนะคะสำหรับคนที่สนใจในการพัฒนาด้านความรู้ คุณอาจจะยังไม่ได้ต้องส่งออก แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะเตรียมพร้อมด้วยการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจว่าการที่คุณอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์หนึ่งแบรนด์เนี่ย แล้วก็ส่งออกไปแข่งขันยังต่างประเทศ คุณจะต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งนะคะ ที่เรามีไว้ให้สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาตนเอง และข้อที่สี่นะคะ ที่บอสหนิงย้ำแล้วย้ำอีกว่าคุณจำเป็นต้องมี ณ ปัจจุบันนี้ถ้าเป็นในเรื่องของ Community เราจะไม่ได้พูดถึง Community ทั่วๆไป แต่เรากำลังพูดถึงการเลือก Community นะคะ แล้วก็สร้างมันขึ้นมาอย่างที่บอสหนิงสร้างนะคะ Community ที่บอสหนิงกำลังพูดนี้ไม่ใช่เพียงแค่ฐานลูกค้านะคะ แต่อาจจะเป็นการ สร้าง Community ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นด้านการให้คำปรึกษาหรือว่าการแลกเปลี่ยนไอเดียซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ บี ทู บี บี ทู ซี นะคะ ซี ทู ซี อย่างที่บอสหนิงเคยพูดไปนะคะ และยังรวมไปถึงในเรื่องของพันธมิตรนะคะ การทำการค้าร่วมกันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่บอสหนิงแนะนำว่าคุณควรจะมีในเรื่องของ community เป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้การลงทุนนะคะ หรือว่า คนที่ทำธุรกิจที่มีความคล้ายคลึงกับคุณ ไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจแบบเดียวกัน แต่ว่ามีความคล้ายคลึงนะคะ ซึ่งอย่างเช่นเราทำธุรกิจส่งออกนะคะ แล้วก็มีอีกเพื่อนคนหนึ่งที่เขาทำในเรื่องของ content marketing อ่าอย่างนี้ก็สามารถที่จะมาอยู่ร่วมกันใน community เดียวกันได้ เพราะว่าจริงๆแล้ว Marketing หรือว่าสื่อการตลาดเนี่ยก็ยังไงก็จำเป็นที่จะต้องมีบทบาทแล้วก็มีส่วนร่วมนะคะในการทำธุรกิจส่งออกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเองก็ทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการไลฟ์สดเอ่ยนะคะ หรือบทความนะคะ วิดีโออะไรต่างๆพวกนี้ยังไงก็ จำเป็นที่ต้องมี outsource เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็มีบทบาทในการผลักดันนะคะในเรื่องของ สื่อโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ เพราะนี่ก็ถือได้ว่าเป็น community ที่เราคัดสรรแล้วก็เลือกเองนะคะ ด้วยตัวของเราเอง เอาคนที่มีวิสัยทัศน์นะคะ แล้วก็มีจุดยืนนะคะ คล้ายๆกันนะคะ เอามารวมอยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นที่พึ่งให้กันและกันนะคะ เราควรจะมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันก่อนที่เราจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจนะคะ นี่เป็นเคล็ดลับของบอสหนิงนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้เลยในปัจจุบันนี้ตอบโจทย์มากๆ โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องไปเขียนในเรื่องของโมเดล business ก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณสามารถที่จะเริ่มต้นเพียง สี่ ข้อนี้ คุณก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ บอสหนิงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไงจะมาอัปเดตความรู้ดีๆให้ฟังนะคะ